ปลายทางเราไปไหนเนี่ย
ไปตามแผนที่เลยตั้งแผนที่ไว้เนี่ย
<laughs> ผิดทางเหรอ <laughs> เฮ้ยรอด้วย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับสู่ Channel FeenFin นะครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับหลังจากที่ผมห่างหายหน้าหายตาห่างเหินและเหินห่างไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับที่เราจะมาออกทริปกันนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ออกทริปตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าโควิดจะมาแล้วเราก็จะออก กันได้หรือเปล่านะครับ วันนี้มากัน4คันนะครับแต่ว่าอีกคันหนึ่งยัง เดี๋ยวตามมาทีหลังนะครับแต่ว่าตอนนี้มาด้วยกัน4คันก่อนเอ้ย3คัน สวัสดีครับพี่ ปลายทางเราไปไหนเนี่ย
ไปไหนอ่ะไปตามแผนที่เลยตั้งแผนที่ไว้เนี่ย
<laughs>
ไม่รู้ว่าบ้านที่ไทยเยก่อน
เนี่ยเรามากับ2คันนี้นะครับเป็น BMW GSF 800 นะครับแล้วก็ Z 900 2คันนี้เคยออกช่องผมแล้วทั้งคู่เลย ก็ทั้งสองคนชื่อเอกทั้งคู่เลยนะครับเป็นเอกเล็กกับเอกใหญ่ สวัสดีครับพี่
ครับ
เราไปไหนกันครับพี่
ลพบุรีครับผมวันนี้
<laughs> ไปทางลพบุรีนี่ครับทริปนี้เราจะขับกัน80
ใช่ป่ะ80
80ไม่มีจริง <laughs> ช็อตก่อนจะมาถึงเนี่ยเอาลงช่องไม่ได้แม่งติดเหลือง
เหลือง ทำไมล่ะขึ้นไป103อะไรก็เหลือง
<laughs> เหลืองแน่ เหลืองแน่ เนี่ยตอนนี้เราก็มาจอดพักกันอยู่แถวแถว อยุธยานะครับ ปลายทางเราตอนแรกตั้งเป้าไว้ว่าจะไปถึง9 โมงนะนี่เพิ่ง 7:46 เองมาถึงอยุธยาปลายทางจะเข้าเมือง จะเข้าจังหวัด อ่างทองแล้วนะครับ อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนี่เลยเดี๋ยวให้ รอพี่คนนี้นะครับให้เขาขับนำ แล้วเราก็เป็นผู้ตามที่ดีโอเคทริปนี้เป็นทริปค้างคืนด้วยนะครับเราไป ลพบุรีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวปลายทางแล้วเนี่ยสุดท้ายเราจะกลับมาค้างคืนกันที่อยุธยานะครับ ก่อนนะเช็คก่อนกระเป๋าตังค์โทรศัพท์ แว่นกันแดดโอเค เอ๊ะเหมือนได้ยินเสียงใครเข้าเกียร์ โอเคออกตัว ไปโลด ตั้งใจว่าจะขับกัน80นะครับเพื่อไม่ให้คลิปติดเหลือง แต่เมื่อกี้นะครับ ตอนระหว่างขับมาจากกรุงเทพมาถึงตรงนี้ครับไม่มีตรงไหนไม่ติดเหลืองเลย ขึ้น103 104กันตลอดเลย ไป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 เดี๋ยวผมก็ถ่ายขับไปยาวๆเลยแล้วนะครับจนถึงเส้นทาง ปลายทางเลยนะครับเพราะว่า แต่ละคันแรงๆแล้วนั้นต้องตั้งใจขับนิดนึง ผิดทางเหรอ <laughs> นี่ครับเป็นเสน่ห์เล็กๆตอนออกทริปนะครับไม่หลงกันเลยจริงๆทุกงาน <laughs> ไม่หลงกันเลยนะครับผม นะทริปนี้เมื่อกี้ขามาผมก็ขับเลย ขามาตอนก่อนแวะปั๊มผมก็ขับเลยมาตรงนี้ผมก็ขับหลงอีก เอาไปไหนวะเนี่ย เอางงหนักเลยอุ้ยทีนี้งงหนักเลยเอากลับรถ ไปกลับรถมากลับรถไปนู่นแล้วก็กลับรถอีกรอบนึง ใช่ปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ยพาไปไหนเนี่ย อากาศเย็นดีอะไรวะเนี่ยเขาเลือกตั้งอะไรกันอยู่อ่ะ ผมพร้อมเป็นผู้นำเพื่อพัฒนาอยุธยา เอาก็ถูกทางแล้วนี่อ๋อต้องขึ้นสะพานเอาแล้วเมื่อกี้ลงมาทำไมวะเนี่ย เราวนเล่นทำไมพี่น้ำมันเราเยอะ
เฮียกูเกิลแม่งหลอกกูเลย แล้วเลี้ยวแม่งเลย หัวเลยไอ้เนี่ย
<laughs> วนกลับรถเล่นรอบนึง เมื่อกี้น้ำมันเราเหลือพี่เขาเลยพาวนรอบนึง <laughs> ไป เฮ้ยรอด้วย ถนนโคตรแย่ ว้าว ตอนนี้ก็อยู่ที่ลพบุรีนะครับ และนี่คือมะปรางเอ๊ะอะไรนะ พระปรางสามยอด สวยงามจริง ไปกันต่อนะครับ เส้นทางเรายังอีกยาวไกลนะครับ ว่าจุดหมายปลายทางที่เราจะไปกันเนี่ย มันอยู่นู่นนะครับ สุดเขตลพบุรี เฮ้ย เจอ Honda Big Wing ด้วย แวะถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนดีไหม โอ้โหรอทุกหลุม ทุกหลุม ทุกหลุมอย่างสม่ำเสมอ โอเค เดี๋ยววาร์ปกันเลยดีกว่า ก็แวะมาเติมน้ำมันก่อน ตรงนู้นร้อนอ่ะ มาขอแอบตรงนี้ด้วย <laughs> จะไปรอตรงนู้นแม่งร้อนเกิน เนี่ยก็แวะเติมน้ำมันกัน นิดหน่อย แต่ผมเติมมาแล้วผมเต็มถังอยู่เลย โอ้เจอคนขับ CB เหมือนกันนะครับ โอ้โห แดดเที่ยงนี่มันสุดยอดจริง โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เรามาทำ อะไรบางอย่างแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ ดีนะครับดูดิ บ้านๆเนาะ มีรถ มีฟาง มีสังกะสีนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวเมืองรองกันบ้างนะครับ คือที่เนี่ยเป็นที่ สถานที่เมืองรองนะครับ อยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ร่มรื่นมากนะครับ แล้วก็ดีมาก อาหารก็อร่อยนะครับ วิถีชีวิตชาวบ้านจริงๆ เดี๋ยวผมจะเดินทางเข้าที่พักนะครับ ไปพักกันที่ จังหวัดอยุธยา ก็เดี๋ยว ปิดคลิปนี้กันก่อน ก็เดี๋ยวก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมกด like กด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย